ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ เปิดอาคาร Service Hall รับนักท่องเที่ยวกรุ๊ปทัวร์ตั้งแต่วันนี้ ในขณะที่เที่ยวบินที่ดอนเมืองเริ่มฟื้นค่ะ เดือนแรกของปีนี้มาแล้ว 70% ของช่วงก่อนโควิดนะคะนายการันธนกุลจิรพัฒน์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองบอกว่าวันนี้ก็คือ 8 กุมภาพันธ์นี่แหละค่ะ เป็นวันแรกนะคะที่เปิดให้อาคาร Service Hall ซึ่งซ่อมแซมปรับปรุงอาคารใหม่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเกิดเหตุกำแพงอาคารถล่มนะคะจากพายุฝนกระหน่ำเมื่อเดือนเมษายน 2565 โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม สภาวิศวกร สภาสถาปนิก ร่วมตรวจสอบและยืนยันความมั่นคง แข็งแรงปลอดภัย ของอาคาร Service Hall สนามบินดอนเมือง พร้อมเปิดใช้อาคารเพื่อรองรับผู้โดยสาร นักท่องเที่ยว ตั้งแต่ 8 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอาคาร Service Hall ตั้งอยู่บริเวณลานจอดรถรับนักท่องเที่ยว ติดอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศอาคารหนึ่ง ด้านทิศเหนือของท่าอากาศยานดอนเมือง สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 3,000 คนนะคะ โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่นั่งพักคอย 800 ที่นั่ง จุดพักสัมภาระ จุดคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองบอกด้วยนะคะว่าภาพรวมปริมาณผู้โดยสารที่เดินทางผ่านท่าอากาศยานดอนเมืองในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาอยู่ที่ 70,000 คนต่อวัน โดยแบ่งเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศ 17,000 คน และผู้โดยสารภายในประเทศ 53,000 คน โดยคิดเป็นปริมาณการฟื้นตัว 70% เมื่อเทียบกับปี 2562 ก่อนเกิดโควิดซึ่งในช่วงนั้นมีผู้โดยสารผ่านท่าอากาศยานดอนเมืองประมาณ 110,000 คนต่อวัน โดยคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะกลับมาเท่าช่วงก่อนเกิดโควิดได้ในช่วงปลายปี 2567 ค่ะ